ตกลงเราได้ เราได้ รองประธานสภาเรียบร้อยนะครับชัยยาใช่ไหมฮะ
อ่าชยาผมมา
อ่าชัยยาพรหมมานี่ก็เป็นสสมานานนะหลายสมัยเหมือนกันนะ
อืมอืม
ได้เป็นรองแทนแทนรองคนแรกที่ถูกกับไปหีออกไป เพราะหนึ่งสี่สี่
อ่า อันนี้น่าสนใจมากนะไอ้หนึ่งสี่สี่เนี่ยนะ
เนี่ยเนี่ยพี่
คุณพิเชษนี่แค่คนเดียวนะแล้วเดี๋ยวมันจะมีพวงใหญ่ไงมันจะมีพวงใหญ่เนี่ยนะ
โอ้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  นี่เนี่ยเนี่ย ใช่ใช่
เออ
เดี๋ยวคุณต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับ กรณีคุณพิเชษเนี่ยเราไม่เรียกว่าเป็นนิติสงคราม
อืม
อย่าลืมนะว่าไอ้คนที่ยื่นเนี่ยมันคือคนจากพรรคประชาชน
ครับ
ถูกไหม
คนที่เคยบอกว่าเราไม่เราจะไม่ใช้กลไกของศาลรัฐธรรมนูญหรอก
อ่า เราไม่ยอมรับเราไม่ยอมรับคนแค่เก้าคนจะมาตัดสินอนาคตของประเทศได้ยังไง
เออ นะ เออแต่ยื่นไปแล้ว
<laughs> เป็นคนยื่นเองเลย
อืม
ยื่นเสร็จปั๊บพิเชษมีปัญหาจากหนึ่งสี่สี่เรื่องการใช้งบประมาณซึ่งมันออกนโยบายมาแปลกๆเรื่องเดียวกันเนี่ยใช้งบประมาณสามปีทำเรื่องเดียวกันวงเงินเท่ากันทุกอย่างเท่ากันหมด
อ่า อ่าไปลงพื้นที่ตัวเอง
ลงพื้นที่ตัวเอง
อืม
ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าผิดมาตราหนึ่งสี่สี่จริงๆเพราะฉะนั้นเราต้องเคารพนะครับ
อืม
คำว่าเราเนี่ยไม่ได้หมายถึงผมคนเดียวนะครับหมายถึงพรรคประชาชนด้วยพี่
ด้วย
พรรคประชาชนคุณเป็นคนยื่นเองแล้วผลออกมาอย่างนี้ปุ๊บเป็นไปตามที่คุณปรารถนาคุณยอมรับแล้วเพราะฉะนั้นคุณจะเรียกว่านี่คือนิติสงครามไม่ได้
อ่า
ถูกไหมเพราะคุณฟ้องเองอ่ะ
คือคือ คือเท่ากับคุณก็ใช้บริการ
ถูก
ศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะเออ
ถูกแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอคุณได้ผลบวกปุ๊บคุณโอเคไม่ใช่นิติสงครามแต่พอคุณเสียผลประโยชน์ปุ๊บคุณบอกว่านี่คือนิติสงครามเราไม่ยอมรับอย่างงู้นอย่างนี้
อ่า อ่า
มันทำได้ยังไงอะ
นิติสงครามคือสิ่งที่เราเสียประโยชน์คือนิติสงครามถ้าเราได้เราไม่พูด
<laughs> ทำนองนั้น แล้วเดี๋ยวอันนี้ข้างหน้าอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยมันมีเงื่อนไขจำกัดอยู่ใช่ไหมปปชรับเรื่องเสร็จปุ๊บภายในเวลาหนึ่งเดือนต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
อืม อืม อืมอืม
ภายในเวลาไม่เกินสิบห้าวัน
อืม
ทีนี้กวาดทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
ทั้งคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีก็ไล่มาตั้งแต่นายกรัฐมนตรีซึ่งจะอยู่ในตำแหน่งต่อไปหรือเปล่าไม่รู้
ครับ อืม
นายกเรื่อยไปจนจบเลยนะเสร็จแล้วปั๊บก็ตามมาด้วยสสที่เป็นกรรมาธิการ
อ่า อ่า
อาจจะไม่หมดสภาอาจจะไม่หมดนะครับแต่ไปเยอะรับรองไปเยอะแล้วก็รวมถึงวุฒิสภาด้วยที่ไปอนุมัติให้เรื่องเหล่านี้มันเป็นผลสำเร็จขึ้นมา
อ่า อืม
หนึ่งสี่สี่คราวนี้คือการกวาดล้างแผ่นดินเลยครับ
อืม
ล้างแผ่นดินเลยครับรับรองได้ว่ามันจะกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศไทย
แล้ว ผมก็เข้าไปดูนะ
อืม
ไปดูข้อกฎหมายมาตราหนึ่งสี่สี่เนี่ยโอ้นี่เราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะแต่อ่านแบบชาวบ้านนะ
อ่าเป็นไงบ้าง เข้าใจไหมเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจเลยว่าเฮ้ยมัน
อ่าเขาว่าไง
มันก็ชัดๆเลยนะคือไอ้งบประมาณสำหรับการที่เอาไว้ชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเนี่ยของรัฐเนี่ย
ย้ำนะฮะชำระเงินต้นและดอกเบี้ยซึ่งเป็นไฟบังคับอ่าภาษาชาวบ้านเขาเรียกไฟบังคับ
ใช่ เออ ห้าม ห้ามเอาไปใช้อย่างอื่น
ห้ามเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือโยก
อ่าใช่
ไม่ได้อ่า
ทีนี้มันมีการเอาส่วนเนี้ย
อืม
นะจาก ธกส
อืม
ออมสินแบงก์รัฐทั้งหลายแหล่เนี่ยนะสี่ห้าแบงก์เนี่ยนะ
อ่าอ่าครับครับ
เอส เอ็ม อี แบงก์อะไรพวกเนี้ย
อ่าครับ
ไปโปะในโครงการเงินหมื่นไง
โอ้เรียบร้อยสิครับ
นะ เนี่ยแล้วเออวันนี้เดี๋ยวลืมไป
เออ
วันนี้ คณะของคนที่ไปยื่นเรื่องนี้นะ
อืม
เขาจะไปเขาใช้คำว่าให้กำลังใจนะจริงๆจะไปทวงแหละ
ใครฮะ
คุณพี่สมชายแสวงการคุณชาญชัยอิสระเสนาลักษ์คุณ
อ๋อ จันเจตจันเจต
สม
สมชาย
อาจารย์คมสัน
อ๋อคมสันด้วยนะฮะ
เนี่ยคณะเนี้ยนะ เขาจะไปปปชคือไปกระตุ้นแหละ
ครับ
ไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงก็ต้องเกาะติดกันหน่อย
อ่า
นะเพราะว่าถ้าเราไม่ตามเนี่ยเดี๋ยวบางทีปปชเขาจะบอกงานเยอะไอ้เรื่องนี้มัน
ไม่มันเยอะไม่ได้เลยเพราะมันมีมันมี
เออไม่ได้เออ
limit อยู่ว่าไม่เกินหนึ่งเดือนถูกไหม
เออนี่เนี่ยเขาก็ไปไปแต่พี่
อ่าอาจจะกลัวกลัวจะลืม
พี่สมชายบอกไปให้กำลังใจใช้คำว่าให้กำลังใจเออนะ
อ่า ใช่กลัวจะลืมก็เลยไปไปพูดคุยกันหน่อยอะไรทำนองนี้พี่อย่าลืมนะมันถึงเวลาหรือยังอะไรทำนองนี้นะฮะถึงเวลาปุ๊บส่งขึ้นศาลรัฐธรรมนูญไม่เกินสิบห้าวันเรียบร้อย
นะขันน็อตกันนิดนึง อืม เออ
เรียบร้อยโรงเรียนอะไรก็ว่าไปนะครับนี่ผมสกปรกขนาดมีแมงวีมาเลยเนี่ย
อืม เออมันหายเป็นมันหายไปพักหนึ่งนะเมื่อก่อน
<laughs> จริงป่ะอืม
ไม่เมื่อก่อนเราขายพวกอาหารทะเลนะ
อ๋อเหรอฮะอ๋อมันตามเข้ามาอืม
พวกปลาหมึกปลาอะไรเนี่ยนะเออมันก็ มานี่เราก็ไม่ขายแล้วนะ
ครับครับแต่ขนาดผมยังมีแมงวันเลย
เออ แต่ว่ามันมาผมเพิ่งมาวันนี้นะ
นั่นสิเออ
มาวันที่โต้งมาเนี่ย
สงสัยจะมาพร้อมผมเนี่ยแหละผมมาพร้อมภูมิธรรมเนี่ยแหละครับนะครับ
<laughs> เออ
เดี๋ยวก็ดูต่อว่าเขาจะดำเนินการอย่างไรต่อไปแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งคุณผู้ชม ผมเชื่อจากศรัทธาของประชาชนว่าถ้าประชาชนเขาแสดงออกโดยการประชามติหรือว่าการให้ความเห็นในแบบสอบถามของนิด้าแล้วเนี่ยนะครับ
อืม อืม
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมอายว่ะพี่
อืม
มีคนเชื่อถือผมแค่ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้นี่ตกตก
เนี่ย
ตกต่ำที่สุดเลยนะ
ผมอายว่ะ
โอ้ ขนาดรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ซึ่งแบบโอ้ในกระแสช่วงนั้นเนี่ยถูกด่าเละเทะนะ fake news อะไรต่างๆก็ยังไม่ตกต่ำขนาดนี้นะ
ด่ากันโอ้โห อ่า ไม่ถึงหรอกเต็มที่กับสามสิบกว่ากว่าสี่สิบอะไรประมาณนี้ซึ่งเราก็ถือว่ามันก็น่าอายแล้วนะครับ
เออ เออ เออ
แต่อันนี้มันไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม
นี่เป็นผมนี่ผมกระโดดสะพานพุทธแล้ว
เหรอ
เออ
สะพานพุทธน้ำมันยังไหลนะพี่ต้องเอาแบบไม่ไม่ไหลเลยบึงมักกะสันอย่างเงี้ยพอได้
<laughs> เออ
<laughs> อายครับอายผมอายแต่เขาไม่อายนะคุณผู้ชม
เออ
ไม่อายแล้วก็เดินหน้าบริหารบ้านเมืองต่อไปก็คุณผู้ชมลองนึกตานึกภาพดูกันแล้วกันว่ามันยังไง